นิทานชาดกเรื่อง ลิงยอดกตัญญูกับนายพรานใจบาป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าหิมพานต์มีพญาวานรตัวหนึ่งนามว่านันทิยะ ทำหน้าที่ปกครองดูแลวานรบริวาร 80,000 ตัว นันทิยะมีน้องชายชื่อว่าจุลนันทิยะ ทั้งสองมีแม่ที่แก่ชราและตาบอด แต่เพราะต้องช่วยกันดูแลวานรจำนวนมากให้อยู่อย่างปกติสุข ทั้งสองจึงไม่มีเวลามาดูแลแม่ที่แก่ชรามากนัก แต่กระนั้นพญาวานรนันทิยะก็จะหาผลไม้ดีๆ แล้วฝากวานรบริวารให้นำไปให้แม่ของตนกินอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งพญาวานรนันทิยะและจุลนันทิยะได้มาเยี่ยมแม่ แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นร่างกายที่ผ่ายผอมและทรุดโทรมของผู้เป็นแม่ ครั้นสอบถามดูจึงรู้ว่าผลไม้ที่ฝากมาให้แม่นั้นไม่เคยถึงมือแม่เลย พญาวานรนันทิยะรู้สึกเสียใจที่ตนเองเป็นถึงพญาวานรดูแลบริวารตั้ง 80,000 ตัวให้อยู่ดีมีสุขได้ แต่กลับปล่อยให้แม่แท้ๆของตนต้องลำบากมานาน จึงกล่าวกับจุลนันทิยะน้องชายว่า จุลนันทิยะเอ๋ย ต่อไปพี่จะอยู่ดูแลแม่ให้มีความสุข เจ้าจงรับตำแหน่งจ่าฝูง ปกครองดูแลบริวารทั้ง 80,000 ตัวแทนพี่เถิด แต่จุลนันทิยะปฏิเสธ โดยกล่าวตอบนันทิยะผู้เป็นพี่ไปว่า ตัวข้าเองก็ปรารถนาจะปรนนิบัติแม่ให้อยู่สุขสบายเช่นกัน ขอให้ข้าได้อยู่ดูแลแม่ร่วมกันกับพี่เถิด ดังนั้นวานรทั้งสองจึงละทิ้งฝูง แล้วพาผู้เป็นแม่ไปอาศัยอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมป่า คอยหาผลไม้และอยู่ปรนนิบัติผู้เป็นแม่ผู้ชรา และตาบอดเป็นอย่างดีมิได้ขาดตกบกพร่อง อยู่มาวันหนึ่ง มีนายพรานจากเมืองพาราณสีผู้หนึ่งเข้ามาล่าสัตว์ในป่า แต่วันนั้นเขาไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้านเลย จึงเดินเรื่อยมาจนถึงชายป่า ขณะนั้นวานรนันทิยะและวานรจุลนันทิยะกำลังป้อนอาหารแม่ที่ตาบอดอยู่ ครั้นลิงสองพี่น้องเห็นนายพรานเดินมาแต่ไกล ก็รีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้หลบซ่อนอยู่บนกิ่งไม้ ฝ่ายนายพรานเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ เห็นวานรแก่ชราตาบอดนั่งอยู่ แทนที่จะสงสารกลับนึกดีใจว่า จะได้เนื้อวานรไปกินแล้ว แม้จะเป็นวานรแก่ๆ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรติดมือกลับบ้านไปเลย คิดดังนั้นจึงโก่งคันธนูหมายจะปลิดชีพวานรชรา วานรนันทิยะเห็นดังนั้นจึงกระโจนออกจากที่กำบังแล้วกล่าวกับนายพรานว่า ขอท่านพรานไว้ชีวิตแม่ผู้ชราและตาบอดของข้า แล้วเอาชีวิตของข้าไปแทนเถิด นายพรานตกลงรับคำ วานรนันทิยะจึงยืนนิ่งให้นายพรานสังหาร แต่เมื่อฆ่าวานรนันทิยะไปแล้ว นายพรานใจบาปกลับไม่รักษาสัจจะ คิดแต่อยากจะได้เนื้อวานรกลับไปให้ได้มากที่สุด จึงโก่งคันธนูหมายจะปลิดชีวิตวานรชราอีกครั้ง จุลนันทิยะเห็นดังนั้นจึงรีบออกมาจากที่ซ่อน แล้วกล่าววิงวอนขอชีวิตแม่ว่า ท่านพรานได้โปรดไว้ชีวิตแม่ผู้ชราและตาบอดของข้า แล้วเอาชีวิตของข้าไปแทนเถิด นายพรานตกลงรับคำ แต่เมื่อฆ่าวานรจุลนันทิยะแล้ว นายพรานใจบาปก็ยังไม่รักษาสัญญา ยิ่งสอนใส่นางวานรชราจนถึงแก่ความตายตามลูกชายทั้งสองไป จากนั้นนายพรานใจบาปก็หาบร่างของวานรทั้งสามออกจากป่าตรงกลับบ้าน แต่ด้วยบาปกรรมร้ายแรงที่ทำต่อวานรสามแม่ลูก ทำให้ฟ้าผ่าลงมายังบ้านของนายพรานจนเกิดเพลิงลุกไหม้ คลอกเอาเมียและลูกของนายพรานใจบาปตายอยู่กลางกองไฟนั่นเอง ครั้นนายพรานกลับถึงบ้าน ทราบข่าวนี้ก็เศร้าโศกเสียใจอย่างแสนสาหัส จนกลายเป็นบ้า ทิ้งหาบที่มีร่างไร้วิญญาณของวานรทั้งสามลงบนพื้น แล้ววิ่งร้องไห้เข้าไปในบ้านของตนที่ถูกเพลิงไหม้วอดวายแทบทั้งหลัง ตอนนั้นเองขื่อบ้านก็ตกลงมาทับศีรษะของนายพรานใจบาป แผ่นดินแยกออก สูบร่างของนายพรานใจบาปหยาบช้า ตกลงไปชดใช้กรรมต่อในขุมนรกอเวจี การนั้นพญาวานรนันทิยะคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วานรจุลนันทิยะผู้เป็นน้องคือ พระอานนท์ นายพรานใจบาปหยาบช้าคือ พระเทวทัต ข้อคิดจากชาดก คนใจบาปหยาบช้าย่อมพบกับความฉิบหาย ดังที่เคยก่อไว้กับผู้อื่น